ก็เรียกได้ว่าถ้าเป็นคนไทยนะคะ ก็คงเรียกว่าเป็นปีชงกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับประธานาธิบดีสหรัฐอย่างโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ที่หลังจากการเลือกตั้งครั้งล่าสุดแล้วก็ไม่เป็นดั่งใจหวังนะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยแพ้ให้กับผู้สมัครอีกคนอย่างโจไบเดนนั่นเองค่ะ รวมทั้งเมื่อวานนี้นะคะ ทางสภาผู้แทนสหรัฐเนี่ยก็เพ่งเล็งจับตามองการกระทำที่ปลุกปั่นจลาจลที่รัฐสภาจนทำให้สภาผู้แทนเนี่ยลงมติเห็นชอบในการทำ impeachment นะคะ หรือว่าการไต่สวนความผิดของทรัมป์นะคะ เป็นรอบที่สอง โดยมีการลงมติด้วยคะแนนเสียงถึง สองร้อยสามสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เสียงค่ะ เพื่อทำการถอดถอนออกจากตำแหน่งนั่นเองนะคะ ในข้อหาที่ก่อให้เกิดเหตุจลาจล ซึ่งได้มีผู้ประท้วงเนี่ยได้ทำการบุกรุกรัฐสภาในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ จนทำให้ทรัมป์เนี่ยถือเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐคนแรกเลยนะคะ ที่ถูก impeachment ถึง สอง ครั้งด้วยกันค่ะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทาง YouTube นะคะ ก็ได้เพ่งเล็งว่าอาจจะทำการระงับช่อง YouTube Channel ของทรัมป์นั่นเองค่ะ เป็นเวลาอย่างน้อย หนึ่ง สัปดาห์หลังจากที่ทรัมป์เนี่ยมีการเผยแพร่คลิปนะคะ ที่มีเนื้อหาขัดกับทางนโยบายของ YouTube นั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นคลิปที่มีเนื้อหาในลักษณะของการปลุกปั่นให้เกิดการจลาจลขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้คอนเทนต์ที่มาจากทำเนียบขาวของทรัมป์เนี่ยได้ถูกลบออกไปหมดแล้วนะคะ ในตอนนี้เราก็จะมีการทบทวนในส่วนนี้อีกครั้งหลังจากการระงับชั่วคราวของ YouTube นั่นเองค่ะ ส่วนสาเหตุที่ทาง YouTube ได้ออกมาระงับนะคะ ก็ได้มีการเปิดเผยกับทาง ซี เอ็น เอ็น Business ค่ะว่ามาจากคำพูดที่ทรัมป์เนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะสำหรับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของทรัมป์เนี่ยทั้ง Facebook แล้วก็ Twitter เนี่ยได้มีการถูกระงับไปแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการระงับถาวรเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก็มีแค่แพลตฟอร์ม YouTube ที่เป็นแพลตฟอร์มขนาดใหญ่อย่างที่เราทุกคนรู้จักกันดีเท่านั้นค่ะ ที่ยังไม่ได้ทำการระงับบัญชี Account ของทรัมป์อย่างถาวรเหมือนกับแพลตฟอร์มอื่นๆค่ะ ยังไงก็คงจะต้องไปติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าสถานการณ์ของโดนัลด์ทรัมป์จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ